ช่วงคุยข่าวสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
มาถึงช่วงสุดท้ายกับรายการข่าวลูกทุ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องดังๆหลายคนหากจะย้อนกลับไปนะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วอัลบั้มที่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของวงการก็คืออัลบั้มชุดหัวแก้วหัวแหวนนะครับซึ่งถ่ายทอดโดยเจ้าชายลูกทุ่งนั่นก็คือพี่ก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชตินี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอัลบั้มชุดนั้นครับ
ค่ะและนอกจากนั้นแล้วนะคะอาจารย์ท่านนี้ค่ะยังอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังมากมายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกราชสุนภูมิลูกนกสุภาพรพี่เล็กอรวีสัจจานนท์นะคะแต่ว่าล่าสุดนะคะเราได้ข่าวว่าอาจารย์ล้มป่วยนะคะวันนี้ก็เลยได้เรียนเชิญนะคะอาจารย์ดีขึ้นก็เลยได้เรียนเชิญมาพูดคุยในรายการถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพนะคะเป็นยังไงกันบ้างต้อนรับอาจารย์สมปอง เปรมปรีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้
ผม
อาจารย์เป็นยังไงบ้างสุขภาพตอนนี้โดยรวมๆ
ก็แข็งแรงขึ้นมาน่าจะ 70-80%
ครับนะครับตอนนี้อาจารย์ป่วยโทษครับอาจารย์มีกี่โรคที่ต้องรักษาดูแล
ครับ โรคที่ก็คือจะมีโรคเลือดที่ประจำเลยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณหมอที่ราชวิถีเขาดูแลอยู่ แล้วก็โรคหอบหืด
ครับ
หอบหืดนี่ก็คือพออากาศพิษหน่อยมันก็จะแน่นแน่นแน่นแล้วก็น็อกไปเลย
หายใจไม่ออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ คือช่วงนี้จะเป็นถึงขั้นแบบแน่นๆแล้วน็อกไปเลย
ครับ
อ๋อนะ
ทีนี้หมอให้ยาถูกช่วงนี้หมอให้ยา
ค่ะ
หมอที่โรงพยาบาลบางใหญ่
ค่ะ
ครับ
ให้ยาถูกมาก็ 2-3 เดือนหลังมานี่ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลย
อืม
เยอะเลย
ครับผม
ค่ะแล้วเลือดนี่ต้องมีไปถ่ายเลือดไหมคะ
ต้องถ่ายเลือดทิ้ง
อืม
ครับ
ทุกเดือนหรือทุกครั้งที่หมอนัดอาจจะเป็น2 อาทิตย์หรืออาทิตย์เดียวหรือ2 เดือนแล้วแต่คุณหมอท่านดูว่ามันสมควร
ค่ะเป็นมาแบบนี้กี่ปีแล้วคะอาจารย์
ครับ
8-9 ปีแล้ว
โอ้
8-9 ปีแล้ว
ครับผมสุดขนาดทำงานไม่ได้ขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
จะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้มากนะ ถ้าโรคหอบหืดนั่นแหละจะมีเป็นช่วงๆที่เป็นมากๆแล้วก็
ครับ
ค่ะ
พอดีช่วงนี้เราถูกกับยาของหมอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะก็เลยว่า ก็จะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืม
ครับผมนะครับ
ไม่เป็นมา2 เดือนแล้วมั้งที่ครับที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย้
2 เดือนแล้วนะครับ โอ นะครับเป็นข่าวดีมากๆแก่พวกเราทุกคน
คือว่า จะก็เป็น คือภาวนาว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เราแข็งแรงจะได้กลับมาวงการที่เหมือนเดิมเหมือนเดิมทีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับผมอาจจะย้อนกลับไปนะครับปีนี้เนี่ยเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีของหัวแก้วหัวแหวน
ครับ
อาจารย์ยังจำโครงการนี้ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับครั้งแรกที่ได้รับมอบหมายจากทางแกรมมี่ กับพี่ตี่ว่าจะทำอัลบั้มชุดพิเศษให้กับพี่ก๊อตเนี่ยแหละมีเอาเพลงเก่ามาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ก็เป็นโต้โผคนสำคัญเลยอาจารย์ลองเล่าถึงเหตุการณ์ในช่วงนั้นนะครับเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ที่จริง ผมไม่ได้เป็นเจ้าผู้
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อ๋อเหรอฮะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องแม้แต่เรื่องเดียวตรงกับเกิดหัวแก้วแหวนนะ
อืม
ตอนนั้นผมทำ ไม้ วิรมพรคือ
ค่ะ
อืม
ศิลปินประจำตัวที่ผมเอาเข้ามาในแกรมมี่
ตั้งแต่อัลบั้มชุดแรก
ชุดแรกมาจนถึงเรื่อยๆมาละ
อ๋อ
ทำชุดที่สองชุดละครชีวิต
ครับ
ค่ะ
เพราะทำ คืออัดเพลงละครชีวิตเสร็จก็ตกเย็นก็เดินผ่านห้องที่เขาประชุมเกี่ยวกับเรื่องงานของก๊อตเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งชื่ออัลบั้ม
อ่า
เขาจะทำก๊อต จักรพันธ์ว่าจะทำเป็นเพลงเก่า มาทำใหม่อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ ผมเสร็จจากงานไม้ของผมมาจากห้อง demo มาผมก็เดินผ่าน พี่ออสกับคุณตีเจ้านายผมบอก
ค่ะ
เฮ้ยปองปองโทษนะครับ ปองปองมานี่ว่านะ
เออ
เดินผ่านห้องคือเขาประชุมเลิกกันแล้วปองปองมานี่
ครับ
ถามว่ามีอะไรผมรับใช้เจ้านายเขาบอกนะ เขาบอกเอ๊ะในฐานะที่สมปองเป็น ลูกทุ่งวงในวงการ เก่ากับเพื่อนในแกรมมี่โกลด์เรา
ครับ
ในลองมาคุยกันนิดนึงเขาว่านะ ขอความเห็น
อืม
เขาว่าผมก็ถามว่าเขาทำอะไรเขาบอกทำก๊อต จะทำให้เป็นเพลงเอาเพลงเก่ามาทำใหม่
ค่ะ
ดนตรีที่แบบว่ายิ่งใหญ่เหมือนฝรั่งอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เหมือนคุณเบิร์ตอะไรที่มาลองลูกทุ่งภาพไปตรงนั้นเลยเขาว่างั้น
ครับ อ๋อ
ผมก็บอกเอ้พี่ มันจะไม่ดีมั้ง
เออ
เพราะว่าคนก่อนหน้าที่เราจะทำมีเยอะแล้ว
เออ ครับ
อืม
ทำเป็นดนตรีใหม่ทำอะไรต่ออะไรมีเยอะแล้วมัน
อืม
ค่ะ
เหมือนเราไปเดินตามรอยเขาจะดีหรือ
อืม
สู้เรา เพลงเก่าๆเนี่ยที่ดังเนี่ย ครูเพลงทุกคนนักดนตรีที่เล่นทุกคนเนี่ยเขาเก่งนะ ดนตรีต้องดังด้วยเพลงถึงดังได้
อ่า
อ๋อ
ดนตรีต้องดีว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ครับ
เพลงถึงดังได้
อ่า
เขาก็บอกไม่จริงมั้งเขาก็ว่างั้นนะ
เออก็เถียงกันไปเถียงกันมานะฮะ
ใช่ไหม
เออ
เออระหว่าง
ผมก็บอกไม่จริงอ่ะคือสมัยก่อนเนี่ยที่ดนตรีมันฟังไม่ละเอียดเหมือนสมัยนี้เพราะว่า
ฮะ ครับ
มันอัดพร้อมกันเป่าแชร์กระเป๋าไม้ตัวเดียว
อืม เออ
อ๋ออัดพร้อม
นัก
อ๋อ
กัน
ร้องไม้ตัวตั้งอยู่นู่น
อ่า
นักดนตรีล้อมวงเป่าแล้วไม้อยู่ที่นักร้องคนเดียวเราจะได้ยินครบไหมล่ะทีนี้ใช่ไหม
เออใช่
เออใช่
อันนี้คือเทคนิคการอัดเสียงแบบเก่า
อืม
นะครับแต่ว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าแบบใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำแบบนั้นเนี่ยเสียงมันจะต้องดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
อัดแยกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
แยกชิ้นได้เป็นทีละ
คะ อืม
ครับ
ชิ้นเรา mix ว่าแยกชิ้นได้
อืม
บอกเจ้านายลองเอาแบบ
แบบเดิมๆเออ
ดนตรี เดิมๆทั้งหมด แล้วเรามา mix ใหม่มันอยู่เทคนิคการ
อ่า
mix ของตัวนี้ละ
อืม
มันอาจจะดีกว่าเก่าเราก็ไปขอลิขสิทธิ์เพลงกับครูเพลงเข้ามาที่
เออ
ค่ะ
เขาเล่น
ครับ
เจ้านายก็ให้คุณกบฝ่ายลิขสิทธิ์ไปติดต่อมาว่าใครเล่นเพลงไหนก็ เราก็ซื้อเขา
ซื้อลิขสิทธิ์การ arrange มา
ครับ ใช่ตรงนั้นซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดมา
อ๋อ ครับ
ลองดูไหมเจ้านายก็บอกเอาทั้งนั้นลองทำไกด์
เออ
เออ
ไกด์ก็คือดนตรีแบบเดิมๆลองให้
ค่ะ
เป็นลูกทุ่งแท้ๆเลยเนี่ย
ใช่ลองให้
เริ่มจากเพลงไหนคะ
เริ่มจากเพลงโชคดีที่รักกับ
อ๋อ
มองดูเดือน
อ๋อ
ก็ไปทำไกด์ดนตรีมาให้กอดก็นายกอดมาร้อง เอ๊ะพอมาร้องเข้าโอ้เข้าทางเลยผมมาฟังในที่ประชุมเขาบอกโอเคเ
อ๋อ เอาตามนี้เลย
อ่า
อาตามนี้เลย
ซื้อไอเดียอาจารย์สมปองเลยอ่า
ก็เลยเป็น original หัวแก้วหัวแหวนเลย
ก็เลยทำก็ไม่ใช่ผมเป็นโปรดิวเซอร์อีกนะ
อ่าฮะ ครับ
มันจะมีคุณแจนคุณใครต่อใครเยอะแยะเลยอ่ะซึ่งฝ่ายสตริงอ่ะ
อืม ครับ
มีพี่ยุทธมีคุณตั้งอะไรเยอะแยะเลยที่มาทำ คือ5ชุดอ่ะผมไม่ได้เป็น
อืมแต่ว่า
ที่ดั้งเดิมนะ
อ่า
พอเริ่มทำเขาก็ทำก็คือเราทำไกด์มาให้ดูว่าเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันโอเคไหม
อ๋อ
ท่านเจ้านายก็บอกโอเคโอเคก็อ่ะคนนี้เป็นโปรดิวเซอร์พอทำไปได้สักพักหนึ่ง เอาคนที่เขาทำชุดหนึ่งเป็นโปรดิวเซอร์หนึ่งโทรมา เขาไม่ทำแล้วเขาติดธุระเขาต้องทำงานสตริง
อ่า ซะอย่างนั้น
<laughs> เอาทำไงล่ะ
เขาบอกพี่เอาไหมจรัญน้องชายผมก็บอกพี่ปอง
เออ
ค่ะ
เอาเปล่าผมบอกเอาที่อะไรที่มันได้ตังค์เอาทั้งนั้นแหละ
เออ
เออก็เลยรับจ้างเอามาทำเลยชุดหนึ่งนี้เออ
แล้ว ก็เลยเอามันเลยชุดหนึ่ง พอทำชุดหนึ่งจะได้ครึ่งหนึ่งมั้ย
ฮะ
แต่เรามีข้อแม้ว่าดนตรีที่เขาทำไปแล้วไม่เอานะเราไม่เอานะ
อ่าแล้วรื้อใหม่เลย
อ่า
เราเริ่มใหม่
อ่า
แล้วรู้สึกคนที่เขาทำชุดสามโปรดิวเซอร์เอาครับพี่ผมต้องทำตอนนั้นรู้สึกเขาจะทำใครล่ะ
ติดธุระอีกแล้ว
ติดธุระสตริง
เออ อ๋อ
อ่า
เขาไปทำสตริงผู้หญิง
อ๋อ อ่าฮะ
พี่เอาไหมบอกเอา
เอาอีก
เอา
ชุดสาม
อ้าวก็เหมามาอีกเหมามาอีก
<laughs> เบ็ดเสร็จแล้ว
เก้าชุดเลยแต่นั้นเหมาไปเก้าชุด
เหมาไป
พอทำเสร็จก็เขารู้สึกว่า
เลยนะฮะ
จะถูกชะโลกกันยังไง
อ่า
อืม
สื่อสารก็เข้าใจกับผมว่าผม
ฮะ
ค่ะ
บอกก็ร้องงี้นะงี้นะเขาเข้าใจ
อืม
บอกเพลงแรกก็ บอกเราฝากใจเขาเลยต้องร้องเต็มเสียงไม่ใช่ไปร้องแหมใส่เสื้อนอกมาร้องเพลงมันจะไม่ได้อารมณ์
อืม
อืม
อ่า
เราต้องพับแขนใส่เสื้อลาย
เออ
ถอดเสื้อนอกทิ้งไว้
อ่า
อ่า
พี่เอารักมาฝาก
อ่าอย่างนี้ก็เลยเป็นการประสบความสำเร็จของคำว่าหัวแก้วหัวแหวนจนถึงทุกวัน
อ๋อ
ใช่
นี้นะครับพูดถึงเรื่องราวของนักร้องอีกสองท่านที่ไม่เอ่ยไม่ได้เลยนะครับถือได้ว่าบุคคลท่านนี้ทำให้นักร้องสองคนนี้แจ้งเกิดเป็นดาวจรัสแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณลูกนกสุภาพรหรือว่าคุณลูกนกคุณลำไยหรือว่าจะเป็นคุณเอกราชสุวรรณภูมิให้พูดถึงสองลูกศิษย์สองคนนี้นิดนึงครับ
ค่ะ
เอกราชพูดถึงเอกราชก่อนเพราะเอกราช
ครับ
ค่ะ
มันเริ่มมาก่อน เอกราชนี่ก็เริ่มมาเอกราชนี่ก็ฟุกเหมือนกันเหมือนไม้พิรมพรเข้าแกรมมี่ฟุก
ครับ
ค่ะ
เออตอนนั้นก็ยังรู้สึกดำดำอยู่เลยมั้ย
ไม่คือวันที่เขาจะกินเทสอะวันนั้นไม่ใช่ของไม้
ฮะ
แต่ว่าไม้
อ๋อ
อ๋อ
พิรมพรไปไหนก็จะไปด้วยกันที่ต้อยให้ตามกันไปเงี้ย
อ๋อคู่นี้เขาจะไปไหนมาไหนด้วยกัน
เออ
กับผมจ
ค่ะ
อืม
รัญ3คนไปด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
วันนั้นนะช่างแต่งหน้าโทษนะเขาเผอิญติดเที่ยวดึกหรือเปล่ามาสาย
เออ
อ่า
ช่วงที่คนจะกินเทสวันนั้นนะ20 กว่าคนก็รอช่างแต่งหน้ากล้องก็ตั้งอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
ตั้งกล้องตั้งขาตั้งอยู่อย่างเงี้ย
ตั้งอย่างเงี้ยเลย
ผมก็เลยบอกน้าเมงกับมิกกี้ตอนนั้นมิกกี้เขาเป็นหัวหน้า
ฮะ
ค่ะ
สควายสกินเทสบอก อยู่เฉยๆทำไมแล้วก็เอาเทปไปไม้ไปเสียบเสียบงั้น
เออ
อ่า
เมื่อกี้บอกอาจารย์เอามาบอกเอาไป เมื่อกี้เขาไปเสียบเทปได้บอกเอาไม้มันขึ้นไปดอก
เอาไม้ก็ไป
อ่าไปลองสิ
จะ
test มา
ไม้ก็ขึ้นโดดขึ้นไปทีปึ้ง
อ่า
ร้องเป็นหมอลำสองเพลงไง
เออ
ก็เต้นอยู่คนเดียวสักพักนึงโทษกับตากล้องที่ยืนอยู่เต้นด้วยทีนี้ออกมาเต้น
ค่ะ อ่าม่วนเลยมันเลย
เออ
ม้วนกันเลย
อันนี้ก็คือการไม่ได้แปลว่าตั้งใจ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ของคุณไม้
อ่า
ครับ
แต่คุณเอกราชนี่มาเป็นแนวเดียวกันเหรอฮะ
เอกเหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะ
เออก็คือมา test หน้ากล้องแบบนี้เหมือนกัน
ก็ลองเหมือนกัน
ไม่ใช่เอกราชเนี่ยฟุก
ฟลุกยังไงฮะ
เหมือนไม้นี่แหละตรงที่ว่า คือจริงๆไอ้เพลงเนี้ยเป็นเพลงของพรชัย
อืม
กับปาแบงเป็นทิ้งทั้งชุดเนี้ยนะ
อืมพรชัยวรรณศรี
พรชัยวรรณศรี
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าพรชัยเนี่ยเขา
ตอนแรกที่วางตัวไว้อะเหรอคะ
วางตัวไว้ไม่ใช่วางตัวก็คือต่อเพลงกันแล้ว
ค่ะ
ก็พรชัยเนี่ยก็คือเขาออกจากแกรมมี่ไป
อ๋
ค่ะ
ก็คือหมดสัญญาหรืออะไร
อ
อืม
ก็ไม่รู้ในช่วงนั้นก็
ครับ
ค่ะ
กลับไปอยู่บ้านก็สงสารเขาเพราะเขาจะอยู่กับผมที่ห้องเดียวกันช่วงนั้นนะ
ค่ะ
ก็เลยสงสารบอกพรชัยเอางี้อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำเพลงให้เองสักชุดหนึ่ง
อืม
ดังไม่ดังก็แล้วแต่วาสนาเองนะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ก็บอกว่างั้นคนดังอยู่ดังไม่ดังขึ้นอยู่วาสนา เสร็จแล้วก็พรชัยก็เอาดีก็มาเลี้ยงไก่อยู่อย่างนี้
อ่า
เอาอาจารย์เอาถ้าเอาเลยเอาเลยก็เลยผมก็ช่วงนั้นก็ไปแจกแผ่นไปต่างจังหวัดด้วยก็เลยแวะหาอาจารย์สลาพออาจารย์สลาแต่งเพลงให้พรชัยสัก4 เพลงป่ะผมบอก
ค่ะ
ก็มีกระเป๋าแบนแฟนทิ้งสัญญา5 บาทขอแค่ดวงเขานั่นคือแต่งมันอยู่ในอัลบั้มเดียวกันนะ
โอ้ดังๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ๋อ
รักเกินร้อยทั้งหมด4
อืม
เพลง
อ๋อแล้วมันยังไงครับคุณพรชัยไม่ได้ออกแล้วมาอยู่ในปากคุณเอกราชได้ไงเนี่ยเพลงพวก
ค่ะ
เอาก็เสร็จแล้วผมก็บอกเอาชีวิตไอ้พรชัยนี่แหละไม่ดังแล้วก็สรุปแล้วก็แฟนก็เลิกไป
นี้
อืม
เออ
ใช่ไหมก็เลยไปว่าเอาอาจารย์เอารับชีวิตนี่แหละ
เออ
มาแจ้งกันว่างั้น
ชีวิตของพรชัยเลย
ชีวิตของพรชัยชีวิตจริงพี่มา
เออ อ๋อ
ค่ะ
ที่จริงมันเรื่องของชีวิตจริงอ่ะ
อ่า
พี่ไม่ด
ดั
งไม่ดังเหมือนตั้งตารอ
ังดังตั้งใจรอ
เออ
อันหน้าเริ่มเขาก็เลยเลิกกันนะมา
อ๋
อืม
ไม่ใช่เรื่อง
อ
อะไรนะเรื่องของพรชัย
อ๋อเรื่องชีวิตของพรชัย
แฟนเลิก
พรชัยเอามา
เลยเออเราได้มา
ใช่
เขียนกระเป๋าแบนแฟนทิ้งเนี่ยนะ
รู้วันนี้เลย
ใช่
อ่านะคะ
อ่า
เสร็จแล้ว จองห้องอัดละ
ฮะ
อีก 3 วันพรชัยจะต้องเข้าห้องอัดผมบอกพรชัยโทรไปกริ้งเขาอยู่ดอน
ค่ะ
นั่งรถมาเลยเดี๋ยวเข้าห้องอัดกันแล้ว
อ่า ค่ะ
ก็พรชัยก็นั่งรถมาเลยครับ